สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมหนูอายุ1 เดือนนะครับ เพิ่งแยกออกจากแม่นะครับ ตัวสวยๆทั้งนั้น ลูกค้า ท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะได้พันธุ์หนูจากฟาร์มของผมไปเลี้ยงนะครับ ก็ สั่งจองได้นะครับ ถ้าอยากได้หนูด่วนๆบางครั้งนะครับ ผมไม่มีให้ แต่ต้องบอกลูกค้าทุกท่านก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งจองได้ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 098-657-7392 นะครับ ผมจะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ รายละเอียดทุกอย่างนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับผม ก็อยู่ที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ หนูสายพันธุ์ของผมนะครับ หนูพุกยักษ์สกลนะครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม และทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ